เคยไหมคะสั่งของออนไลน์มาเราได้ของไม่ตรงปก Kerry Tips วันนี้ขอนำเสนอ ห้า checklist ถ้าไม่อยากช็อต feel หลังซื้อของออนไลน์ค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้ลองเช็ครีวิวของลูกค้าคนอื่นๆดูก่อน จะได้พอเห็นภาพค่ะว่าสินค้าที่คนอื่นได้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราน่าจะได้ประมาณไหน อย่างต่อมาก็คือทักไปขอดูรูปสินค้าจริงค่ะ เพราะว่าถ้าทางร้านเขาขายสินค้าจริงๆเนี่ยก็ต้องมีรูปสินค้าให้ดูถูกต้องไหมคะ เพราะไม่งั้นก็อาจจะเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ได้ค่ะ ต่อมาค่ะให้ถามรายละเอียดสินค้าให้ชัดเจน โดยเฉพาะกับสินค้าประเภทเสื้อผ้าเนี่ยให้ลองถามไซส์ต่างๆให้ดี เพราะบางทีคำว่า free size ก็ไม่ได้ free size เสมอไปนะคะ ต่อมาค่ะให้ถามระยะเวลาการจัดส่ง จะได้พอคาดเดาได้ว่าเราจะได้สินค้าเมื่อไหร่ และสุดท้ายก็คืออย่าลืมเช็คความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์มค่ะ ถ้าใครซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเนี่ยก็หายห่วงได้ แต่ว่าถ้าเป็นการซื้อผ่านบุคคลหรือว่าผ่านโซเชียลเนี่ยก็อย่าลืมเช็คให้ดีนะคะ ว่าคนคนนั้นเนี่ยน่าเชื่อถือหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆมีใครเคยเจอเหตุการณ์ช็อต feel หลังซื้อของออนไลน์บ้างไหมคะ ใครที่เคยเจอเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้ไม่โดนเหมือนกัน แล้วยังไงก็ฝากติดตาม TikTok ของ Kerry ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด trick ดีๆทริปเด็ดๆที่เรานำมาฝากกันค่ะ